สวัสดีค่ะน้านารีจะแนะนำวิธีเพาะถั่วงอกที่ง่ายที่สุดเท่าที่ทำมานะคะ จะได้กินถั่วงอกที่ปลอดสารเคมี เพาะกินเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ไปดูกันเลย น้านารีใช้ถั่วเขียวที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะนำมาล้างให้สะอาดนะคะ หลายๆน้ำเลย 6-7 น้ำจนกว่าน้ำจะใสนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมง มาดูตะกร้าที่ใช้เพาะนะคะ เลือกใช้ตามขนาดปริมาณถั่วเขียวที่เราต้องการเพาะเลยค่ะ น้านารีเพาะถั่วเขียวครึ่งกิโลก็ใช้ตะกร้าใบใหญ่หน่อย แช่น้ำไว้ครบ 8 ชั่วโมงแล้วถั่วเขียวก็จะพองตัวนะคะ เราก็เลือกเม็ดแตกหักออกไปให้หมดค่ะ แล้วก็เปิดให้น้ำไหลผ่านอยู่ประมาณสัก 1-2 นาทีค่ะ ให้ทั่วเม็ดถั่วเขียว แล้วก็นำไปเก็บในที่ที่ไม่ให้โดนแสงนะคะ แล้วก็เปิดรดน้ำทุกๆ 3 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไป 1 คืน 2 คืน ครบ 2 คืนแล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็นำถั่วงอกออกมาล้างค่ะ ก็สามารถเอาไปทำอาหารกินได้แล้วค่ะ ถั่วงอกที่ใช้เวลาเพาะ 2 คืนเนี่ยจะมีความอร่อยมากเลยนะคะ จะมีความกรอบ ความมัน แค่นี้เราก็มีถั่วงอกปลอดสารเคมีไว้ทำเมนูได้หลายๆอย่างแล้วค่ะ น้านารีก็จะเอามาทำผัดถั่วงอกนะคะ ก็จะใช้เต้าหู้ แล้วก็ปลาแผ่นนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แค่นี้ก็ได้กินผัดถั่วงอกที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ วิธีการเพาะถั่วงอกก็ง่ายมากๆค่ะ จะสรุปให้อีกครั้งนะคะ 1. นำถั่วเขียวไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมง 2. นำไปเทใส่ตะกร้า เปิดให้น้ำไหลผ่าน 1-2 นาทีค่ะ 3. เอาไปเก็บไว้ที่มืดหรือว่าคลุมด้วยถุงดำ 4. เปิดรดน้ำทุกๆ 3 ชั่วโมง และ 5. ผ่านไปเวลา 2 คืนนะคะ ก็สามารถนำมาทำเมนูต่างๆได้แล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ